เว้าโลด
เอาแม่
มาค่ะ บัดนี้เมนูต่อไป จี่หนังเค็มเด้อค่ะ จี่หนังเค็มค่ะ นี่ ไฟฮ้อนๆ จี่หนังมันต้องไฟแนวใดประภา จะว่าโบราณเพิ่นเว้านะ
ว้าย ไฟลุกเลยเนาะ มันจังคัก
ไฟลุกจึงจี่หนังเพิ่นว่า จี่หนังไฟลุก
จี่หอยไฟบ่มักเนาะ เขาว่าจังได๋
อันกินหอยเขายัง
จี่หอยไฟซัง จี่หนังไฟมักบ่
โอ้ อันโบราณเพิ่นว่าน่ะบ่
จี่หอยไฟมันดับเด้ ไฟซัง
เพราะว่าน้ำหอยมันออกเนาะ จี่หอยเนาะ
จี่หนังไฟมัก
ไฟแฮงกล้าเข้ากล้าเข้าเนาะ เวลาจี่หนังเนาะ จี่หนังเค็มค่ะ หนังเค็มมันเป็นจังได มันเป็นจังซี่ค่ะ ผู้บ่เคยเห็นค่ะ นี่ค่ะ มันเป็นอย่างนี้ค่ะ หนังเค็มค่ะ หนังควายนั่นแหละค่ะ นี่หนังเค็มคือหนังควายค่ะ นี่หนังค่ะ เฮาจี่ให้มันใหม่ๆ ซะก่อนแล้วเฮาก็จั่งเอาไปทุบค่ะ นี่ค่ะ จี่แบบนี้แหละค่ะ ใจเย็นๆ คุยกันซะก่อนค่ะ บ่มีหยังยากค่ะ อันข้าวจี่นี่ก็กินไปแล้ว แต่ว่าจี่หนังซะก่อนแล้วจั่งสิมาเฮ็ดข้าวจี่เมนูต่อไปค่ะ อันข้าวจี่ก็ได้ค่ะ เอาพริกค่ะ เดี๋ยวสิปั้นข้าวจี่ให้เพิ่นเบิ่งอีกก่อน เพราะว่ารายการต่อไปหลังจากจี่หนังสุกเฮาก็สิปั้นข้าวจี่ ปั้นข้าวจี่ อันที่สิจี่เมื่อกี้นี่แหละ สิจี่ให้เอฟซีเบิ่งเมื่อกี้นี่แหละ ก็มาปั้นอีกค่ะ นี่ข้าวนึ่งฮ้อนๆ นึ่งอุ่นๆ นี่เฮาก็มาปั้น จี่ข้าวจี่มันต้องทาเกลือหลายๆ ในจักหน่อยได้ มันจั่งสิแซ่บนะ
จั่งนัวเนาะ
จั่งนัวค่ะ จี่ให้มันสุกซะก่อนจั่งทาไข่เด้อค่ะ เอฟซีเด้อ อันวิธีปั้นข้าวจี่นี่ค่ะ เฮ็ดแบบโบราณเฮาเด้นี่ เฮ็ดแบบโบราณง่ายๆ นี่ อากาศหนาวเด้อค่ะ จั่งมาจี่หอยเนาะ จั่งมาจี่หนังเค็มน่ะเนาะ จั่งมาปิ้งข้าวจี่ อากาศร้อนเนี่ยบ่ได้เด้อค่ะ มันร้อน มันอันนั้นเด้อค่ะ อากาศหนาวมันอบอุ่น เฮ็ดหยังก็พอเฮ็ดเด้อค่ะ สิเฮ็ดข้าวจี่ให้กินอีกจักปั้นหนึ่งก่อนค่ะ เฮ็ดอ่างเฮ็ดโซ่ก็ค่ะ
จี่หอยบ่ จี่หอยบ่ จี่หนังบ่ ย่านมันไหม้บ่
ห่วย ไฟมันแฮงลุกแฮงกล้าแล้ว หลายนาทีก็บ่เป็นหยัง ถ่ายให้เอฟซีเพิ่นเบิ่ง ผู้เพิ่นบ่เคยเห็นเคยกิน เพิ่นก็คือเห็นบรรยากาศอยู่บ้านไร่บ้านนาเฮา
ดำๆ นี่ก็มาเฮ็ดให้เขา
เฮ็ดให้มันดำๆ ซะก่อน แล้วเฮาจั่งทุบ บัดนี้ ใส่สากกระเบือ ทุบให้มันนุ่มๆ บัดนี้ เมนูต่อไปก็แม่นปิ้งข้าวจี่ค่ะ เมนูต่อไปก็ได้ค่ะ
อยู่บ้านไร่บ้านนาเนาะ
อยู่ไร่อยู่นาคือเก่า ขนาดไหม้แล้วบ่ปะลับ
ว่าไหม้แล้ว
ไหม้แล้วก็เอามาทุบ ทุบให้เพิ่นเบิ่งค่ะ
มันเย็นซะก่อน
คาวเดียวหนึ่งมันถ่านก็ อุ้ย สมบัติอันโรงงานผลิตถ่านอีหลีเนาะ ใส่กระดอกกระเดี่ย
เอามาเผาหรือว่าถ่านก็บ่แม่นเอามาหยัง
อุ้ย อบอุ่น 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 บรรยากาศอบอ้าวยา <laughs> ถ้าอากาศบ่หนาวเฮ็ดบ่ได้เด้อค่ะ รายการนี้นะคะ
ควันไฟเห็นคักอยู่เว้ย ควันไฟ
เห็น อยากเห็นฮอดตอนทุบพุ้นล่ะ ทุบให้เพิ่นเบิ่งได้บัดนี้
เดี๋ยวเอาออกเบิดซะก่อนมันสิไหม้
เออ เอาออกเบิดซะก่อนมันสิไหม้ มาเบิ่งเด้อ ว่าแต่เพิ่นทุบให้เบิ่ง
ว่างเลย มีหม่องว่าง
ถ้าปั้นให้มันแน่นๆ ได้ค่ะ ปั้นข้าวจี่นะคะ มันจะกรอบเวลามันอันนั้นมานะคะ ปั้นใส่เกลือค่ะ นี่เด้ค่ะ มาเบิ่งเพิ่นทุบเด้อค่ะ ไปเอาออก พาเอาออก เพิ่นสิได้ทุบให้เอฟซีเบิ่ง บ่แม่นอันอื่นดอก
เดี๋ยวแป๊บนึง
อันเพิ่นอยากนำกับปานนั้นได้ ผู้เพิ่นอยากก็ได้
แม่นอยู่ติ อาจารย์นั่นอาจารย์เนาะ
เอาไว้ทุบแล้วซะก่อนกว่าเนาะ
โอ้ย มันเป็นแต่เรียนเป็นซั่นบ่
บ่แล้วนี่วางใส่นี่เนาะ วางใส่ๆ ก็วาง คงสิทุบอยู่ บางแน่พุ่นน่ะ อันไฟแห้งๆ จังซี่จี่ได้แต่หนังเค็มเด้อค่ะ แต่ว่าข้าวจี่น่ะต้องเป็นไฟอ่อนๆ ค่ะ ข้าวจี่นะคะ เดี๋ยวเบิ่งทุบเบิ่งเด้อ มาเบิ่งใกล้ๆ นะ เพิ่นทุบแล้วมันสิเป็นแนวใดค่ะ อันยับมาเบิ่งใกล้ๆ ทุบให้เอฟซีเพิ่นเบิ่งนำแน่ค่ะ
ตกฟองเลย
แม่นบ่ ยับมาพี้ปะมา มาเบิ่งใกล้ๆ แน่ ทุบแล้วเป็นจังใด นี่บาดทุบนี่ค่ะ ไผจี่ก็คือกัน ทุบคือกัน ถ้าจี่ก็ทุบแนวนี้ นี่ ทางนี้ปั้นข้าวจี่อยู่นี่
อันนั้นปั้นข้าวจี่ อันนี้ทุบหนัง
เราต้องปั้นให้มันแน่นๆ มันจะได้กรอบ
ยังไม่ได้เลย
ยังบ่ได้ บ่ได้จี่อีกรอบนึงบ่ค่ะ เดี๋ยวให้เพิ่นเบิ่งหน้าตามันซะก่อน จี่แล้วทุบแล้วมันสิเป็นประมาณใด เด้อ นุ่มนวลเด้อค่ะ มันก็สินุ่ม สินวล สิกรอบเด้อค่ะบัดนี้ นี่เพิ่นเบิ่งหน้าตามันซะก่อน เดี๋ยวคลิปมันสิยาวไป เดี๋ยวเพิ่นสิเบิ่งบ่จบนี่ค่ะ มันก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ หนังเค็มค่ะ พอเฮาจี่แล้วมันก็สิเป็นประมาณนี้ค่ะ สามารถบิดกินกรอบๆ ได้เลยค่ะ อุ้ย กินกับข้าวจี่ได้ค่ะ บัดนี้นะคะ นี่หนังเค็มค่ะ อันนี้คือจี่หนังค่ะ จี่หนังนี่ข้าวสิกินเบิดติ๊บค่ะ จี่หอยนี่ข้าวยั่งค่ะ ส่ำนี้ก็นะค่ะ เอฟซี บ๊ายบายค่ะ